สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง การทรงนำอาจารย์เปาโลที่โรมอย่างอัศจรรย์ กิจการบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ เมื่อพี่น้องในกรุงโรมได้ยินข่าวพวกเขาจึงออกมารับเราถึงตลาดอัปปินัสและบ้านสามโรงแรม เมื่อเปาโลเห็นเขาทั้งหลายแล้วจึงขอบพระคุณพระเจ้าและมีกำลังใจดีขึ้น เมื่อเรามาถึงกรุงโรมเปาโลได้รับอนุญาตให้พักอาศัยตามลำพังโดยมีทหารคนหนึ่งคุมไว้ กิจการ กิจการบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบเจ็ด ต่อนะครับหลังจากผ่านไปสามวัน เปาโลจึงเชิญบรรดาผู้นำของยิวมาประชุมเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วท่านจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าพี่น้องทั้งหลายถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดต่อชนชาติหรือธรรมเนียมของบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าก็ยังถูกจับมาจากกรุงเยรูซาเล็มและถูกมอบให้อยู่ในกำมือของพวกโรมัน พวกนั้นไต่สวนข้าพเจ้าแล้วต้องการจะปล่อยตัวข้าพเจ้าเพราะไม่มีเหตุ อันใดที่ข้าพเจ้าควรจะต้องตายแต่เมื่อพวกยิวพูดคัดค้านข้าพเจ้าก็จำเป็นต้องถวายฎีกาถึงซีซ่า แม้ว่าข้าพเจ้าไม่มีเรื่องอะไรที่จะฟ้องชนชาติของข้าพเจ้าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเชิญพวกท่านมาเพื่อจะได้พบหน้าและพูดกับท่านที่ข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่นี้เพราะเห็นแก่ความหวังของชนชาติอิสราเอล เขาจึงตอบเขาจึงตอบท่านว่าเราไม่เคยได้รับจดหมายจากแคว้นยูเดียที่กล่าวถึงท่านและไม่เคยมีพี่น้องคนใดมากล่าวร้ายท่านแต่เราก็อยากจะฟังจากท่านว่าท่านเห็นอย่างไรเพราะเราทราบมาว่าพวกที่ถือลัทธินี้ถูกต่อต้านทุกแห่ง เมื่อเขานัดวันที่จะพบกันกับท่านคนจำนวนมากก็พากันมายังที่อาศัยของท่านท่านจึงกล่าวกับเขาตั้งแต่เช้าจนเย็นเป็นพยานถึงแผ่นดินของพระเจ้าและชักชวนให้เขา เชื่อถือพระเยซูโดยอ้างจากธรรมบัญญัติของโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะ ถ้อยคำที่ท่านกล่าวนั้นบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแล้วพวกเขาก็ขัดแย้งกันเองก่อนจากกันเปาโล กล่าวข้อความแถมท้ายว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสไว้ถูกต้องแล้วกับบรรพบุรุษของพวกท่านโดยทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าจงไปหาชนชาตินี้และกล่าวว่าพวกเจ้าจะได้ยินก็จริง แต่จะไม่เข้าใจจะมองดูก็จริงแต่จะไม่เห็น เพราะว่าจิตใจของชนชาตินี้ด้านชาและหูของพวกเขาก็ตึง เขาปิดตาของตนเองเกรงว่าพวกเขาจะเห็นกับเห็นด้วย เห็นด้วยตาและได้ยินด้วยหูและเข้าใจด้วยจิตใจแล้วหันกลับมาและเราจะรักษาพวกเขาให้หาย เพราะฉะนั้นท่านจงรู้เถิดว่าความรอดของพระเจ้าถูกส่งไปให้คนต่างชาติแล้วและพวกเขาจะฟัง เปาโลอาศัยอยู่ในบ้านที่ท่านเช่าสองปีเต็ม และต้อนรับทุกคนที่มาหาท่านทั้งประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและสั่งสอนเรื่องพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่งโดยปราศจากการขัดขวาง พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตครั้งที่แล้วนะครับได้กล่าวถึงเกาะนั้นชื่อเกาะมอลตาชาวเมืองดีต่อเรามากก่อไฟให้อาจารย์เปาโลก็เก็บกิ่งไม้มาใส่ไฟจึงโดนงูพิษกัดแต่ไม่เป็นอะไรชาวเมืองจึงคิดว่าท่านเป็นเทพเจ้า ทีมของอาจารย์เปาโลได้ช่วยรักษาคนเจ็บป่วยให้ที่อยู่ที่บนเกาะนั้นให้หายชาวบ้านหาพากันมาหาและขอให้ท่านรักษาชาวเมืองจึงให้เกียรติเรามากเราค้างอยู่ที่นั่นสามเดือนจนได้เรือที่มาจอดหลบลมหนาวเดินทางต่อไปยังโรมขึ้นฝั่งที่ปูทิโอลีพบพี่น้องคริสเตียนแล้วเดินทางไปกรุงโรม นะครับพี่น้องครับส่วนพระคำวันนี้นะครับบอกว่าพี่น้องคริสเตียนที่โรม ได้ออกมาต้อนรับอาจารย์เปาโลและทีมอย่างอบอุ่นทำให้ทีมมีกำลังใจขึ้นแล้วก็ไปที่โรม อาจารย์เปาโลพักตามลำพังโดยมีทหารหนึ่งคนคุมท่านไว้ท่านมีอิสระที่จะพบกับใครก็ได้ท่านจึงเชิญผู้นำพวกยิวมาพบปะได้พูดคุยและเล่าความจริงเรื่องทางนั้นอันเป็นการประกาศแก่พวกเขาแต่พวกเขาความเห็นแตก กัน จากการได้พบคุยกันการพบปะจึงได้จบลงอาจารย์เปาโลได้เช่าบ้านอยู่เองอีกสองปีท่านประกาศและสั่งสอนด้วยใจกล้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ พระวจนะกิจการจบลงที่ที่ตรงนี้นะครับนะเป็นพระพรที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ประการแรกครับพี่น้องคริสเตียนมาต้อนรับ ทำให้ท่านมีกำลังใจดีขึ้นพี่น้องคริสเตียนที่กรุงโรมเหล่านี้แม้ไม่ใช่ผู้ที่อาจารย์เปาโลได้ประกาศนำเขามารับเชื่อแต่จากจดหมายฝากถึงกรุงโรมที่พวกเขาได้รับเป็นพระพรมากราว สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้จึงทำให้พวกเขารู้ว่าอาจารย์เปาโลมาก็มาต้อนรับท่านอย่างสนิทสนม นะครับช่วยให้ทีมกับอาจารย์เปาโลเนี่ยมีกำลังใจดีขึ้นโดยเฉพาะอาจารย์เปาโลนั้นมีกำลังใจดีขึ้นอย่างมากนะครับยินดีที่พี่น้องคริสเตียนรับจดหมายแล้วก็ กระตือรือร้นเติบโตขึ้นพี่น้องครับจากนั้นทีมก็ได้เข้าไปที่กรุงโรมครับที่นั่น ท่านได้พักตามลำพังและก็มีทหารคนหนึ่งคุมไว้นะครับประการที่สองครับอาจารย์เปาโลเชิญผู้นำ ยิวมาพบพูดคุยกับท่าน เราจะเห็นได้นะครับว่าอาจารย์เปาโลค่อนข้างมีอิสระแม้ในฐานะนักโทษนะครับท่านได้พักตามลำพังแล้วก็ยังมีเพื่อนมาพบพูดคุยได้ในร้อยที่คุมท่านมาคงจะได้รายงานสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากอาจารย์เปาโลแล้วก็ทีมให้ผู้บังคับบัญชาได้ฟังเพราะ แล้วก็เพราะว่าอาจารย์เปาโลก็ไม่มีความผิดที่จะต้องลงโทษนะครับนะ ท่านจึงได้รับอิสระ อิสรภาพพอสมควรท่านจึงได้เชิญพวกผู้นำยิวมาพบกับท่านหลังจากมาถึงได้สามวันท่านก็เชิญพวกเขามาครับเราจะเห็นว่าสิ่งดีที่ คริสเตียนได้ทำในชีวิตของเราพระเจ้าทรงนำให้เกิดเป็นพรแก่ชีวิตของเราในวันข้างหน้าได้เป็นพี่น้องครับเราทำมันทำความดีต่อคนอื่นนะครับพระพร ไปถึงเขาและพระพรของพระเจ้าจะหลั่งลงมาถึงเรานะครับ อาจารย์เปาโลเองก็ได้ชี้แจงกับพวกผู้นำยิวถึงการฎีกาถึงซีซ่าว่าแม้ท่านไม่ได้ทำอะไรผิด เมื่อถูกสอบสวนแล้วจะ รับจะจะได้การปล่อยตัวแต่พวกยิวพูดคัดค้านท่านจึงต้องฎีกา ไม่ใช่มีเหตุอะไรจะฟ้องชนชาติยิวนะจึงได้เชิญผู้นำยิวมาพูดคุยกันจะได้ไม่เข้าใจผิดต่อกันพวกเขาก็ยืนยันครับว่าเขาไม่ได้รับจดหมายหรือใคร จากแคว้นยูเดียมาพูดร้ายถึงท่านอาจารย์เปาโลแต่พวกเขาก็ทราบมาว่าพวกที่ถือลัทธิทั้งเนี้ย ที่เรียกว่านอกรีตในสายตาคนยิวเนี่ยโอ้ยถูกต่อต้านทุกแห่ง จึงได้นัดกันครับมาพบกับท่านอีกคนจำนวนมากก็มาวันนั้นท่านก็เลยใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นครับในการอธิบายด้วยการเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์โดยอ้างจากธรรมบัญญัติของโมเสสและผู้เผยพระวจนะที่ได้พยากรณ์ไว้ทำให้มีบางคนเชื่อครับและบางคนไม่เชื่อ พวกเขาจึงขัดแย้งกันเองก่อนจากกันอาจารย์เปาโลจึงยกพระคำอิสยาห์ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สั่งให้อิสยาห์ไปบอกพวกยิวว่า จงไปหาชนชาตินี้และกล่าวว่าพวกเจ้าจะได้ยินก็จริงแต่จะไม่เข้าใจจะมองดูก็จริงแต่จะไม่เห็นเพราะจิตใจของชนชาตินี้ด้านชาและหูของเขาก็ตึงเขาปิดตาของตนเองเกรงว่าพวกเขาจะเห็นด้วยตาและได้ยินด้วยหูและเข้าใจด้วยจิตใจแล้วหันกลับมาและเราจะรักษาพวกเขาให้หาย และอาจารย์เปาโลก็ได้อธิบายพระคำข้อนี้ ให้กับพวก คริสต์ให้กับพวกคนยิวที่มาในวันนั้นบอกว่าท่านจงรู้เถิดว่าความรอดของพระเจ้านั้นถูกส่งไปให้คนต่างชาติแล้วและพวกเขาจะฟัง พี่น้องครับเมื่อคนหนึ่งใจปิดจากสิ่งที่เขาได้ยินได้เห็นเขาจะไม่เข้าใจครับและก็ไม่ยอมรับนะครับเหมือนกับเขาปิดตาตนเองเลยครับและหากเขาเกิดยอมรับเขาจะกลับมาหาพระเจ้าได้และพระเจ้าจะรักษาเขาให้หายนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าปรารถนาอยากจะช่วยทุกคนให้ได้รับความรอดแม้คนยิวเองและอาจารย์เปาโลก็ยึดหลักนี้ครับไปประกาศกับคนยิวก่อนจึงไปประกาศกับคนต่างชาติเมื่อเขาปิดประตูท่านก็จะไปประกาศกับคนต่างชาติและท่านบอกให้คนยิวรู้ครับว่าคนต่างชาตินั้นได้ยินข่าวประเสริฐนี้แล้วเพราะหากเขายอมรับนะครับนะและกลับมาหาพระเจ้าเขาก็จะยิ่งได้รับพระพรแล้วก็พระเจ้าก็จะ รับเขาเป็นบุตรของพระองค์และเขาจะได้รับความรอดด้วยดังนั้นขอให้พวกเรารับรู้ครับว่าความรอดของพระเจ้าถูกส่งไปให้คนต่างชาติแล้วอาจารย์เปาโลยืนยันกับพวกยิวแบบนี้สิ่งนี้บอกเราให้รู้ครับว่าทุกครั้งที่เรากล่าวคำพยานคนที่เชื่อนั้นจะได้รับความรอดแต่คนที่ไม่เชื่อนั้นจึงเปรียบเสมือนเป็นเหมือนคำพิพากษาต่อตัวเขาเองที่เขาเองต้องรับผิดชอบตัวเขา นะครับนะ นะพี่น้องครับประการที่สามอาจารย์เปาโลยังประกาศต่อไป นะครับเราอ่านพระธรรมกิจการแล้วเรารู้สึกทำไมจบแบบไม่รู้ว่าอาจารย์เปาโลถูกจับถูกฆ่าหรือได้รับการปล่อยตัวนะครับ ท่านลูกาไม่ได้บันทึกผลการตัดสินครับเพราะต้องการมุ่ง กล่าวถึงการประกาศข่าวประเสริฐและผมเชื่อว่าอาจารย์เปาโลก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้พูดถึงการประกาศข่าวประเสริฐที่ยังจะต่อเนื่องไปไม่ได้หยุด มากกว่าที่จะกล่าวถึงการประกาศข่าวประเสริฐของอาจารย์เปาโลนะครับที่จบแล้วนะครับนะนะเมื่อ กล่าวถึงพระคำตอนนี้เหมือนกับไม่ต้องพูดถึงอาจารย์เปาโลไม่ต้องรู้ว่าต่อไปเป็นยังไงทิ้งค้างไว้อย่างนี้นะครับเท่านั้นนะครับนะมีข้อมูลที่ไม่ยืนยันครับว่าท่านซีซ่าตัดสินคดีให้ปล่อยอาจารย์เปาโลนะครับนะและท่านก็ออกมาประกาศข่าวประเสริฐอีก สองสาม ปีครับก็ท่านถูกจับอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ท่านถูกซีซ่าเนโรนะครับคนเดิมนี่แหละครับประหารชีวิต พี่น้องครับทำให้เห็นครับว่าลูกานั้นตั้งใจทำให้พระธรรมกิจการไม่ถูกขมวดจบเพื่อยืนยันว่าคนในยุคต่อๆมายังคงทำพันธกิจของพระเจ้าตามที่พระเจ้าทรงเรียกเขาอย่างต่อเนื่องไปไม่หยุดครับจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาอีกนี่คือพระธรรมกิจการและพี่น้องครับ พี่น้องเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่กำลังเขียนพระธรรมกิจการอยู่นะครับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรารับใช้ในคริสตจักรในการประกาศข่าวประเสริฐยังถูกบันทึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้หยุดบันทึกกิจการนะครับมีหลายคนให้มุมคิดแบบนี้ไว้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับว่าเรากำลังทำพันธกิจที่พระเจ้าทรงจดบันทึกไว้อยู่ใน หนังสือของพระองค์ ผมมีสองคำถามครับพระคำให้ชีวิตวันศุกร์ที่สี่พฤศจิกายนสองพันยี่สิบสองครับการทรงนำอาจารย์เปาโลที่โรมอย่างอัศจรรย์กิจการบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับนะ คำแรก คำถามแรกครับคำตรัสคำสัญญาคำสั่งของพระเจ้าที่ให้อาจารย์เปาโลนั้นสำเร็จทุกประการอย่างอัศจรรย์ แม้เมื่อตรัสนั้นดูไม่น่าเป็นไปได้เลยแต่พระเจ้าทรงนำให้สำเร็จครบทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกอาจารย์เปาโลไว้พี่น้องครับท่านเองวางใจพระเจ้าต่อชีวิตและการรับใช้ของท่านได้อย่างไรลอง ดูจากเรื่องราวของอาจารย์เปาโลตอนนี้นะครับคำถามที่สองครับท่านรู้สึกอย่างไรต่อพันธกิจที่พระเจ้ามอบให้อัครทูตแต่ละคนขับเคลื่อนสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เขาในเวลาของแต่ละคน ท่านเองเชื่อว่าพระเจ้ายังคงขับเคลื่อนพันธกิจนี้ต่อไปผ่านตัวท่านไหมครับ เพราะอะไรครับ อยากให้ท่าน ไตร่ตรองแล้วก็มั่นใจครับว่าพระเจ้ากำลังขับเคลื่อนพันธกิจของพระองค์ในชีวิตของท่านอย่างไร เพื่อเราจะยังคงกระตือรือร้นและขับเคลื่อนงานนี้ต่อไปครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงนำหนังสือกิจการจบลงด้วยคำท้าทายเราว่าการประกาศข่าวประเสริฐยังจะต่อเนื่องไปและพวกเรานั่นแหละจะเป็นคนที่พระเจ้าจะเขียนพระธรรมกิจการลงในชีวิตของเราลงในหนังสือของพระองค์ว่าเราทำอะไรบ้างที่รับใช้พระองค์ขอพระเจ้าให้เรากระตือรือร้นและอยากปฏิบัติรับใช้พระเจ้าต่อเนื่องไปด้วยเถิดขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับอย่าลืมจดบันทึกพระธรรมกิจการ ในชีวิตของท่านนะครับนะลงไปในหนังสือ แห่งชีวิตที่พระเจ้าจะจดไว้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับพบกันในพระธรรมเล่มต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ